สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wannapa Piabunmee นะคะ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสี่สามสามสามศูนย์เจ็ดเจ็ด ค่ะ หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Brandy ค่ะ Brandy นะคะจะมียี่ห้อ มีประวัติความเป็นมายังไง เราก็ไปเริ่มฟังได้เลยค่ะ ยี่ห้อของ Brandy นะคะ ที่ดิฉันยกตัวอย่างมาเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันค่ะ ยี่ห้อแรกนะคะ Meridian สอง Martell สาม Rémy Martin และ สี่ Hennessy ค่ะ ประวัติของเหล้า Brandy นะคะ Brandy เนี่ยมีการผลิตกันในหลายประเทศเลยค่ะ เช่นประเทศอเมริกา เยอรมนี อิตาลี เปรู และสเปนนะคะ ซึ่ง Brandy นะคะ ผลิตจากองุ่นที่ปลูกในประเทศฝรั่งเศสค่ะ คุณภาพของ Brandy เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพของเหล้าองุ่นที่นำมากลั่นนะคะ ดังนั้นเนี่ย Brandy จึงเป็นสุราชนิดแรงค่ะ แต่ถ้าเป็น Brandy ผลไม้อื่นๆนะคะ หลังจากการหมักก็จะเรียกว่า Brandy ผลไม้ค่ะ ปริมาณแอลกอฮอล์นะคะก็จะอยู่ที่ สี่สิบ ดีกรี Brandy นะคะ เมื่อบรรจุใส่ขวดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเก็บไว้นานแค่ไหนนะคะ ก็ไม่มีผลทำให้คุณภาพดียิ่งขึ้นไปอีก ยิ่งกว่าตอนที่เราบรรจุขวดตอนแรกค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะใช้องุ่น ยีสต์ แล้วก็ผลไม้ต่างๆค่ะ ขั้นตอนการผลิตนะคะ ก่อนหมักจะนำผลไม้หรือองุ่นที่สุกจัดนะคะนำไปบดพอละเอียดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผสมกับเชื้อยีสต์ในการบังคับการแปรธาตุแล้วก็นำมาหมักนะคะ การหมักเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้เวลาระยะเวลาในการหมักประมาณ สิบ วันค่ะ เพื่อที่จะทำให้น้ำตาลในผลไม้เกิดการแปรธาตุนะคะ แล้วก็เป็นแอลกอฮอล์เสียก่อน แล้วก็นำมาหมักในขั้นตอนที่สองนะคะ ซึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนนี้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการหมัก หนึ่งถึงสอง เดือนขึ้นไปค่ะ ผลไม้ที่หมักเนี่ย ผลไม้ที่หมักได้นะคะก็คือไวน์นั่นเอง การทำ Brandy นะคะ เริ่มแรกจะคล้ายไวน์ค่ะ แตกต่างกันตรงที่ Brandy นะคะ ต้องนำไปกลั่นส่วนไวน์เนี่ยต้องนำไปพาสเจอร์ไรซ์นะคะ แล้วก็ปรุงแต่งหลังจากที่หมักเสร็จก็นำไปบ่มในถังไม้โอ๊คค่ะ จากนั้นนะคะก็จะคัดสุราออกมาเป็นการปรุงแต่งบรรจุขวดจำหน่ายค่ะ ชนิดของ Brandy นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะ Grove Brandy ค่ะ Brandy นี้นะคะ ก็จะเป็น Brandy ที่ต้องกลั่นจากไวน์องุ่นเท่านั้นค่ะแบบที่สองนะคะ fruit Brandy ค่ะ ซึ่ง Brandy แบบนี้เนี่ยก็จะเป็น Brandy ที่ทำมาจากผลไม้อื่นๆที่ไม่ใช่องุ่นนะคะ จะให้กลิ่นรสแตกต่างกันไปค่ะ ส่วนประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือ Provenance Brandy ค่ะ เป็น Brandy ที่กลั่นจากกากที่เหลือจากการผลิตไวน์นะคะ หลังจากที่องุ่นนั้นมีกรดจะเป็น Brandy สีขาวนะคะ มีดีกรีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความแตกต่างระหว่าง Brandy คอนยักแล้วก็อามายักนะคะ Brandy เนี่ยเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้จากการกลั่นของการหมักน้ำผลไม้ต่างๆค่ะ คอนยักนะคะก็จะเป็น Brandy ที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมไปทั่วโลกนะคะ ผลิตจากองุ่นในแคว้นคอนยักประเทศฝรั่งเศสค่ะ ส่วนอามายักนะคะก็จะเป็น Brandy อีกชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงเป็นที่ชื่นชอบไปทั้งโลกค่ะ ผลิตจากองุ่นแล้วก็ผลิตในแคว้นอามายักประเทศฝรั่งเศสเหมือนกับคอนยักค่ะ ความหมายของเหล้า Brandy ค่ะก็จะหมายถึงอายุของเหล้าเหล่านี้นะคะ เอ็กซ์ โอ เนี่ยอย่างน้อย สี่สิบ ปีค่ะ วี โอ สิบสองถึงสิบห้า ปี วี เอส โอ ยี่สิบห้า ปี และ วี เอส โอ พี นะคะก็หมายถึง สามสิบ ปีค่ะ ประโยชน์ของเหล้า Brandy คอนยักแล้วก็อามายักนะคะ การ ดื่มหลังอาหารเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรานะคะ ย่อยอาหารได้ง่ายค่ะสองนะคะช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็สามนะคะช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ วิธีการดื่มและเสิร์ฟนะคะ วิธีการดื่มเนี่ยมักจะดื่มหลังอาหาร แล้วก็สามารถดื่มได้แบบเพียวๆหรือ on the rock ก็ได้ค่ะ ส่วนวิธีการเสิร์ฟนะคะเราก็จะเสิร์ฟด้วยแก้ว Brandy ที่มีลักษณะคล้ายไวน์นะคะ แต่สั้นแล้วก็ตันกว่าค่ะ หรือจะเสิร์ฟแบบ on the rock ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ